ครับเช้านี้เพื่อนๆครับพามาชมตลาดอำเภอโชคชัยนะครับตอนนี้มาหาซื้อของนะครับ นะบรรยากาศก็ดีฮะเดี๋ยวผมลงรถนะฮะอากาศมืดครึ้มนะครับ มืดครึ้มนะครับ มืดครึ้มฝน เมื่อคืนนี้ฝนก็ลงบ้างนะแต่ไม่เยอะนะฮะก็ถือว่าดีนะฮะบรรยากาศ นี่อยู่หน้าห้างครับผมจะเข้าซื้อพวกอาหารที่เป็นของแห้งก่อนนะครับเข้าห้างก่อนนะครับเพื่อนๆนะฮะเข้าห้างก่อน อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าของห้าง นะฮะก็ถือว่าเป็นห้างประจำอำเภอนี่แหละครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับได้มาแล้วนะได้มาแล้วไป นะอันนี้ด้านหน้าตลาด เดี๋ยวจะเข้าไปที่ อีกห้างนะครับเพื่อที่จะไปซื้อนะครับ ครับ โอ้น้ำเลยครับลงรถมาต้องอ้อมด้านหลัง <coughs> น้ำทั้งนั้นเลยฮะ มาซื้อ เนื้อครับอันนี้ก็ด้านหน้าก็มีไก่ ด้วยนะครับ นะฮะ อากาศดีครับบรรยากาศดีช่วงเช้า นะฮะรถก็เดินไปมา วิ่งไปมาสะดวก ถ้าไปด้านซ้ายมือนี่ก็เข้าไปที่ตลาดนะครับตลาด สายหยุดอำเภอโชคชัยนะไปโน่น อ่ะเดี๋ยวผม อันนี้ก็สายแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะขายไหมพวกหอมกระเทียมขาด เครื่องเหล่านี้นะครับนะ โอเค นะครับ คนก็ออกมาปะปายฮะ มาปะปายนะก็ยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ อ่ะจะพาไปซื้อของใน ของสดนะในห้างก่อน อ๋อเยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย เนี่ย นะฮะเอากี่แบบนี้เนี่ยเอากี่ชิ้นเอาไปเลย เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ว้าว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 โอ้นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม น่ามองเห็นชัดเลยเออเอ้ยสุดยอดโอ้ย